อ่ะโหงวงเล็กยังเลยหยิบได้ปะเนี่ยถ้ามันเอางวงมาที่หัวบอกเลยนะเดี๋ยวมันกินหัวไปนะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการใหม่นะคะเปิดต้นศักราชของกุมภาพันธ์นะคะกับรายการปาพาตลอนนะคะปาจะพาตลอนตลอนตลอนไปทั่ววิทยาเขตกำแพงแสนนะคะอยากจะรู้ว่าตรงไหนดีนะคะตรงไหนอินเทรนด์นะคะหรือว่ามีเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจนะคะปาก็จะพาไปเที่ยวรอบมหาวิทยาลัยของเราเลยนะคะวันนี้นะคะเทปแรกนะคะเราพามาเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานมากนะคะไม่อยากจะบอกเลยว่าเพื่อนของเราวันนี้อยู่กันเยอะแยะมากเลยนะคะเป็นหมู่คณะนะคะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าปาจะพาไปคุยอะไรกับเพื่อนบ้างนะคะตามมาเลยจ้ะ
สูงบน
ว้า วสุดยอด <laughs> ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อวิษณุกุลจันแสงครับผม
ค่ะพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อล้วนครับผม
พี่ล้วนนะคะพี่ล้วนเป็นคนดูแลสามสาวสามตระกูลไม่ใช่สิมีเพศอะไรบ้างคะเนี่ยพี่ข้างหลัง
ครับผม พังทั้งหมดเลยครับผม
พังทั้งหมดเลย
ครับ
ทีนี้เขาเป็นครอบครัวเดียวกันปะคะเนี่ย
เป็นพี่น้องกันครับผมแต่ว่าอยู่
อ๋อ
รวมกันหมดเลยครับผม
อ๋อนี่เขาเป็นอะไรมาคะตัวไหนเอ่ยตัวไหนไม่สบาย
ตัวนู้นครับผมเป็นตัวแม่ครับผม
ไม่สบายเป็นอะไรมาคะ
เมื่อก่อนเขาจะเป็นการถ่ายท้อง พอถ่ายท้อง
ท้องเสีย
ก็ไม่ถึงกับขั้นท้องเสียครับผมคือถ่ายท้องแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายไม่หมด แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะไม่กินอาหารเลย
อ๋อ
ก็ไม่มีอาหารที่จะไปดันของเก่าออกหมดตัวของเก่าก็เลยสร้างแก๊สมาให้เป็นท้องอืดครับผม
อืม อ๋ออ๋อ อุ้ยปกติเพิ่งรู้ว่าช้างเขาก็ท้องอืดกันเหมือนกันนะคะพี่
ครับเป็นครับ
ปกติก็เห็นว่าโอ้โหกินเยอะแยะน่าจะอุจจี้ออกมาตลอดเวลานะคะ
ถ้าเขากินอาหารเป็นปกติเขาก็จะไม่เป็นไรครับผมแต่ว่า
อืม
หลังจากที่เขาถ่ายท้องคือเขาไม่กินอะไรเข้าไปเลยครับ
อ
ตั้งแต่วันืที่26ธันวาที่เหลือนิดหน่อยก็จะสร้างแก๊สขึ้นมา
ม
ทำให้ท้องอืด
อ๋อท้องอืด
ครับผม
นี่อยู่มานานยังคะพี่นี่
มาโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่28ธันวาครับผมอันนี้
โอ้หิวผู้ก็คือน้องๆก็คือแบบว่าไม่ทันใจนะคะขอให้เลื่อนอาหารมาใกล้ๆให้มากกว่านี้นะคะ
28ธันวาก็ มาก็ไม่กินอาหารอะไรเลยครับ
ค่ะ
คุณหมอก็ล้ว
อื้อออกมา
งจากข้างหลังครับผมจากก้น ก็อาหารที่ออกมาก็ไม่ออกมาเลยครับมัน หมอก็ส่องกล้องเข้าไป
อืมตะกร้าแตกเราได้สูญเสียตะกร้าน้องตะกร้าได้อุทิศตนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เป็น มีความลึกเข้าไปถึง3
<laughs>
เมตรก็ไม่เจออาหารอะไรเลยครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็หมอตัดสินใจวางยาแล้วก็ เอารถแมคโครมา ช่วยพยุงแล้วก็ง้างปาก
อืม
แล้วก็ตัดสินใจกรอก ยากรอกน้ำมันกรอก ยาเคลือบกระเพาะเข้าไปหลายๆอย่างครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ผายลมออกมาเรื่อยๆ
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีของเก่าที่เป็นปัญหานะออกมาได้ครับผม
ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้จะต้องอยู่ไปอีกนานไหมคะเอออยู่มาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้ได้กลับบ้านยังเนี่ย
ตอนนี้ก็ถ่ายก็เป็นปกติแล้วครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่เป็นก้อนครับเพราะว่าลำไส้ที่ไม่ได้กินอาหารไม่ได้อะไรมา
อื ม
ตั้งแต่วันที่26 26 ธันวา จนมาถึงประมาณที่เขากินอาหารก็ประมาณสัก20 มกราครับ
อืม
ก็ ลำไส้ถูกทำลายไปเยอะ
อ๋อ
แบคทีเรียถูกทำลายไปเยอะ
ค่ะ
ก็เลยต้องรอเวลาฟื้นตัวตรงนี้อีกสักพักหนึ่งครับ
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นทีเนี้ยเขาทานอาหารเยอะไหมคะพี่
เมื่อก่อนก็ไม่ทานเลยครับตั้งแต่วันที่26 ธันวาจนมาถึงวันที่20 มกราครับไม่ทานอะไรเลย น้ำก็ไม่กินก็ได้อันนี้จากน้ำเกลืออย่างเดียวครับผม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็กินอาหารได้นิดๆหน่อยๆครับเพิ่งมา กินอาหารได้เยอะประมาณสัก 4-5 วันที่ผ่านมานี้ครับ
อ๋อโอเคทีนี้ค่ะผู้ป่วยทานไม่ค่อยเยอะแต่ญาติผู้ป่วยทานไม่หยุดเลยค่ะพี่
ครับไม่หยุดเลยครับ
<laughs> นี่อยากให้ใครๆก็คือเขาชอบทานอะไรอยากให้มาบริจาคอาหารให้ช้างด้วยไหมคะ
หลักๆก็เป็นผลไม้ครับ ที่เขา
ค่ะ
ทานได้เยอะ
ค่ะ
ทานได้ดีแต่ว่าก็ มีไม่เพียงพอก็ให้กินให้ทานแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ
ค่ะอ๋อ
ช่วงกลางวันแล้วก็เดินไปกินหญ้ากินอะไรด้วยครับผมื
อ ม
แล้วก็มีกิ่งไม้กิ่งอะไรที่ตัดมาให้เป็นอาหารเสริมครับผม
ค่ะ อ๋อโอเคถ้าใครอยู่แถวนี้ก็คือว่างๆมาเอาอาหารมาให้ช้างได้นะคะก็ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยก็คือกินไม่หยุดนะคะกินจุเหมือนกันนะคะมีเท่าไหร่ก็ขอให้ขนออกมาจากบ้านเลยนะคะโอเค แล้วก็ขอรับบริจาคตะกร้าเป็นบางครานะคะเพราะว่าผู้ป่วยทำตะกร้าพังบ่อยมากนะคะจุดนี้ใครนะคะที่ยังอยู่ในมอนะคะก็คือแวะเวียนเอาอาหารมาให้ช้างทั้ง3ตัวได้นะคะอยู่ที่โรงช้างของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะอยู่ใกล้ๆแท้งสูงนะคะตรงตะปูของเรานะคะแล้วก็เขาก็กินจุเหมือนกันนะคะก็เอาอาหารมาฝากช้างแล้วก็เอาอาหารมาฝากคนได้ด้วยนะคะเพราะว่าช่วยเหลือพี่ๆที่เป็นอยู่ที่นี่นะคะก็เขาก็ต้องดูแลช้างตลอดเลยช่วงนี้ก็โควิดด้วยนะคะไปไหนก็ไม่ค่อยได้ด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะมหาวิทยาลัยของเราอะค่ะมีกองทุนช้างด้วยถ้าใครสนใจจะสมทบค่ารักษาช้างอะค่ะเพราะตัวหนึ่งก็ใช้ค่ารักษาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็สมทบทุนได้ที่เลขบัญชีตรงนี้นะคะเดี๋ยวปาขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็ใครสนใจอยากจะติดตามเพจแล้วก็ติดตามภาพน่ารักน่ารักของช้างนะคะแล้วก็สัตว์ป่านะคะก็ติดตามได้นะคะที่หน่วยสัตว์ป่านะคะของคณะสัตวแพทยศาสตร์กำแพงแสนนะคะเดี๋ยวปาขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับปาพาตลอนนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปตลอนตลอนตลอนอยู่ที่ไหนนะคะรอติดตามนะจ๊ะเจอกันทุกวันจันทร์9 โมงนะจ๊ะบ๊ายบาย เห็นช้างขี้แล้วก็ขี้ตามช้างนะคะ